คุณไม่รู้หรอกว่ากว่าจะมาถึงห้องเนี้ย ฉันผ่านอะไรมาบ้างฉันผ่านทั้งรถไอติม
ฉัน
ฉันผ่านทั้งร้านอาหารตามสั่งที่คุณป้ากำลังผัดกะเพราเพื่อที่จะมาดูห้องนี้ที่มีคนกำลังจะขอซื้อ และคนเช่าก็เพิ่งจะออกไป ห้องนี้มีเงื่อนไขการขายพิเศษนิดหน่อย ฉันได้ทำเอกสารมาให้คนซื้อด้วย แต่มันเอะนิดหนึ่งพอเจ้าของบอกว่าปล่อยเช่ามาสามปี คนเช่าไม่ยอมเปิดห้องให้ดูเลยแม้แต่ครั้งเดียว ฉันเริ่มใจไม่ดีตั้งแต่หน้าประตูทำไมมันเครอะขนาดนี้ โอ้โห ขนแมว อือหือ โซฟา ไอ้ยา ผนังร้าว เห็นสภาพห้องเป็นครั้งแรก ฉันนี่ลมแทบจับ รีบโทรไปรายงานพี่เจ้าของเลย คำถามแรกคือ พี่ยังไม่ได้คืนเงินประกันให้เขาใช่ไหมคะ พี่เจ้าของห้องบอกว่ายังครับ ผมยึดเอาไว้หมดเลย และแน่นอนว่าคนซื้อก็ยังไม่เอาไปตามระเบียบ เดี๋ยวต้องรอรีโนเวทห้องก่อนละกัน ก็นั่นแหละนะ ก่อนจะทำอย่างอื่นขอนั่งพักทำใจสักประเดี๋ยว เฮ้ย บอกแล้ว พี่ผ่านอะไรมาเยอะ